ครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมอยู่ในขณะนี้นะครับผม ทางช่องออนซอนถิ่นอีสานแล้วก็ทางช่องเพจอ้ายพองพองคนเดิมนะครับเดี๋ยวมาติดตามนะครับ แนวทางของปู่สถานธรรมพรหมปัญโยนะครับ ว่าจะให้เป็นตัวไหนกันนะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นนะครับ เดี๋ยวนะครับผมเดี๋ยวเราติดตามกันนะครับ ผมว่าจะมีแนวทางให้กับทุกท่านเป็นตัวไหนนะครับ ผมวันนี้คนก็มาทอดผ้าป่ากันนะครับ ผมเดี๋ยวจะมียอดผ้าป่าให้ด้วยนะครับ ครับผมได้มาแล้วครับ แนวทางของปู่สถานธรรมนะครับ ผมเดี๋ยวจะมาเปิดให้กับทุกท่าน ได้ไปวิเคราะห์พิจารณาบ้างนะครับ แล้วก็นำไปลงทุน ในงวดวันที่ 16 เมษายน 2564 นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวจะมาเปิดให้ทุกท่านได้รับชมกันพร้อม ๆ กันนะครับ อยากเห็นไหมครับ อยากเห็นบ่ยอดผ้าป่านะครับ ยอดผ้าป่าได้ 57593 ยอดแรก ต่อยอดได้ 63151 มากกว่าแม่ฮะยอดแรกรวมได้ 57593 ต่อยอดได้ 63151
อยู่ใกล้ๆกัน
ครับบ่ทันรวมนะครับเพิ่นว่าให้เอายอดแรกท่านเพิ่นว่าให้เอายอดแรก
93 93มันหันมัน39
เป็นตัวเลขพิเศษนะครับเป็นตัวเลขพิเศษที่นมัสการหลวงปู่
ครับผมอันนี้ก็เป็นทะเบียนรถของ พระอาจารย์นะครับ ที่มาจากเชียงใหม่1696 1696นะครับ ทะเบียนพระอาจารย์ที่มาจากเชียงใหม่นะครับผม เดี๋ยวจะมารอลุ้นนะครับ ว่าจะตรง กับของหลวงปู่ที่เขียนให้อยู่ในซองนี้หรือเปล่านะครับ ผม นี่นะครับอยู่ในซองนี้นะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ทุกท่าน ได้เอาไปวิเคราะห์พิจารณาดีๆนะครับ ผม ให้บ่าวอีสานที่แกนให้ปู่เขียนให้นะครับ มีตัวใดแน่นอนนะครับ พี่น้อง อ่ะนะครับผม นี่นะครับ ตัวเลขที่ปู่เขียนให้นะครับผม มี671 635โอ้เราเขียนให้6ตัวเลยนะครับผมบนนะครับ บน671 635แล้วก็ ล่างนะครับ ล่างอย่างเนี้ย ล่างคือมีหอด3ตัวพี่น้อง มี6 9 6 1 9 1 6นะครับ916เดี๋ยวไปสอบถามพระอีสานที่แกนนะครับเนาะคุณเขียนให้มาแบบใด เอาถือไว้
916
เจ้าอธิบายให้คอยฟังหน่อยเจ้าไปหาน้องปู่เราบาจังไหนนี่ เลขอีหยังเป็นจังซี่
เอา คือ
มันคือเหลียวมันเหลี่ยมตา แม่มาเบิ่งน้ำกันนี่ มาเบิ่งน้ำกัน
เอายัน ตัวเอายันฟังเอา
นี่แม่เลข6ตัวนี่แม่ เพิ่นไปหาซื้อลอตเตอรี่เอาบ่
เดี๋ยวจังซี่
ฮะ
มันไม่เห็นนี่มันไม่ชัดนี่
นี่เลข6ตัวนี่แม่
เดี๋ยวนี่เด้อ คือเลข6ตัวนี่เราถาม ว่า เกิดวันที่เท่าไหร่วันเดือนปีเกิดนั่นแหละ แต่ว่าเราคำนวณแบบใดแล้วเราเขียนออกมาให้ตามนี้ คือไปบวกลบคูณหารแล้วเนี่ย เราเขียนบอกว่าเนี่ยรางวัลที่หนึ่งระหว่างซี่ มีเลข6ตัวเนี่ย ไปหาซื้อลอตเตอรี่เอา มี971635เนี่ย
เอาวันเดือนปีเกิด
แมน
ของบ่าวอีสาน
แมน บัดนี้
อัน
เราคำนวณออกมาแล้วเราได้เนี่ย971635เนี่ย
971635เด้อครับพี่น้อง
แต่เขาสิไปตัดเลน2ตัวหรือ3ตัวก็ลองเอาตัวเลขในนี่แหละ
6ตัวเนี่ย
แมนระหว่างสั้น
แล้วไอ้ ล่างนี่เนี่ยคือมี3ตัวล่างนี่
ล่างนี่ตอนแรกเราเขียนให้นี่เราเขียน16
16
อันนี้ก็เป็นที่เราคำนวณออกมาจากวันเดือนปีเกิดนี่แหละ เราเขียนให้16ตอนแรกนะ
คือมีเก้าเติมมาอีก
บัดนี้ แอดมินบ่าวอีสานที่แก่นก็เลย <laughs> ว่า ถ้าสามตัวเด้หลวงพ่อเราก็คือปึกแท้ว่าซั่น สามตัวก็เอาเก้ามาใส่ซั่นตัว ระวังสินะ เราก็เลยเขียนเก้าให้อีก อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นสามตัวบนรางวัลที่ 1 หรือว่าสิเป็นสามตัวข้างหน้า สามตัวข้างหลัง ก็เป็นไปได้เบิด
ถ้าเป็นสองตัวก็